ครับผม โรเบิร์ต จอห์นนิงแฮมมิงเวย์เคยกล่าวไว้ว่าความสุขเนี่ยต่อเติมได้เสมอ แต่ถามว่าโรเบิร์ตคือใครผมก็ไม่รู้ผมตั้งขึ้นมาเองนี่ครับผมของเล่นใหม่เลยครับ จะมาแคมป์ ก็ต้องมีอะไร สนุกสนุก ให้กับแคมป์เรานะครับ ในกระเป๋านี่คือ เรียกแบบภาษาไทยผมเรียกว่าตู้กับข้าวเคลื่อนที่ครับ นี่นะครับเป็น ชั้นใส่ของอเนกประสงค์ภาษาอังกฤษเรียกว่า cabinet field นะครับกลาง set up ง่ายมาก
ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรครับ
ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า cabinet furniture นะครับนี่นะฮะมันจะมีตัวนี้ ยืดขึ้นมา ปั๊บแล้วก็เอา สลักนี้ล็อก ทั้งสองฝั่งนี่ครับ นะครับ
ล็อกโตะ
โต๊ะ เสร็จแล้ว แล้วก็จะมี ชั้น <laughs> ใส่เข้าไป โดยมีอิลาสติกตามมุมนะครับ ใส่เข้าไปตาม ชั้นที่เราต้องการ
เฮ้ย
ชั้นล่างก็ใส่เข้าไปนะครับ
มีสี่ชั้นเลยครับ
สี่ชั้นครับ
ยาก
นะครับสอดเข้าไปปุ๊บ
มีฉันแล้วไม่มีเธอเหรอพี่ โอ้โห
นะครับ แล้วก็ สามารถวางของได้ ถ้าจะคนที่มีเต็นท์ใหญ่ๆอย่างเช่นOasis นะครับก็สามารถเป็น ตู้เสื้อผ้า <laughs> ได้สบายๆครับผม มีซิปเปิดนะครับถ้าจะไว้ นอกสถานที่นะครับ บางคนก็จะไว้พวกอุปกรณ์
ครัว
ครัวอุปกรณ์ตะเกียง ใส่เป็นชั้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 นโอเคจะใส่ น้ำมันเตาน้ำมันไว้ข้างล่างจะใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นเพื่อให้ เป็นระบบในการแคมป์ของเราจะได้หาของง่ายๆนะครับ
อาหารก็ได้นะ
ถูกต้องอาหารตอนที่บอกว่ากลัวที่แมลงวัน
กลัวแมลงตอมทำเสร็จแล้วเราจะกินกันเนี่ยนะ
ใช่ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าอยากต้องการไม่ให้มัน
ขึ้นไป
หลุด
เยสสมอน
ก็ปักสมอบกไว้กับพื้นได้เลย ก็ผมถือว่า เป็นนวัตกรรมการแคมปิ้งที่ต่อยอด
camping
ความสุขความสะดวกสบายที่เราพูดไปเสมอว่า camping ไม่ต้องลำบากครับ ชีวิตเราเลือกได้ ฝาก Field Cabinet ไว้ในอ้อมใจอีกสักตัว
ฟิวคาเบเนโต
เอสโน